中秋之夜的欢迎晚宴，我们非常荣幸能够欢迎各位莅临参与我们你好 Month 中泰友好月的项目中的特别活动。我是今天的主持人芝芝炳然，包括我的英俊搭档周顺了维，十分荣幸欢迎莅临嘉宾的到来。
ใช่แล้วครับ และในงานครั้งนี้นะครับกับ Nihao Month นะครับคุณปิ่นครับ ทุกกิจกรรมพิเศษแล้วก็ Exclusive มากๆนะครับเราเห็นกิจกรรมมากมายหนึ่งในกิจกรรมที่วันนี้อยากมาร่วมแชร์แล้วก็แบ่งปันกับทุกคนนะครับก็คือ Thailand Tour by You UGC Challenge นะครับไปจนถึงกิจกรรม Fam Trip นะครับที่เราได้เชิญบุคคลที่ถูกคัดเลือกนะฮะจาก Tour by You นะครับ Thailand Tour by You มาร่วมกับเราในวันนี้ในการท่องเที่ยวนะครับที่ประเทศไทย กิจกรรม Chinese Passport Privilege นะครับที่เป็นการมอบสิทธิพิเศษมากมายให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศจีนนะครับรวมไปถึงการร่วมกับพันธมิตรจัดโปรโมชั่นสินค้าในการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยผ่านกิจกรรม Joint Promotion นะครับและอีกมากมายอย่าง Welcome Reception ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้อีกด้วยนะครับรับรองว่าวันนี้ทุกคนได้เจอ Big Surprise อย่างแน่นอนอันไหนใครพอจะทราบ Big Surprise แล้วขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
大家知不知道今天的惊喜是什么呢？啊，
หลายคนบินมานะครับเพื่องานนี้เลยสำหรับ
ใช่แล้ว
Big Surprise ของเราแต่จะเป็นอะไรอีกสักครู่รู้แน่นอน
เดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ今天十分荣幸，让我们介绍一下我们的项目，叫做“你好吗”，就是我们中泰好游月的。我们本次系列的话呢，为大家精心准备的不少的活动，包括我们神奇泰国由你诠释
ครับ
UGC 挑战活动，这是我们邀请了全中国网络创造内容者来到泰国，用他们的创意力创造了视频，介绍一下我们游客泰国在他们的眼中镜头是如何的，包括我们的 Fam Trip 体验之旅。所以呢，今天我们还特别邀请了我们 UGC 挑战大赛的活动脱颖而出的参与者前来我们体验一下泰国的魅力，即将包括我们 Chinese Passport Privilege 为中国游客提供了我们专属游宿领域，以及我们合作伙伴联合的 Joint Promotion 联合推广活动，共同打造了丰富的泰国旅游产品优惠，也是让我们一起通过度过我们中秋节的。
ครับผมท่านผู้บริหารครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับอย่างเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับเป็นเสมือนช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะเชื่อมโยงนะครับสองวัฒนธรรมสองวิถีชีวิตนะครับเข้าด้วยกันอย่างงดงามและก็กลมกลืนและวันนี้ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับมิตรภาพอันยาวนานของไทยและจีนนะครับกว่า
ค่ะ
50 ปีอีกด้วยอย่างกิจกรรมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ Thailand Told by You UGC Challenge นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศในการสร้างคอนเทนต์นะของนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในประเทศไทยสัมผัสประเทศไทยผ่านมุมมองแล้วก็สายตาของพวกเขาว่าสัมผัสประสบการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีความประทับใจอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูด้วย
ค่ะ อ่า 好的，中秋晚宴，掌声有请。
โอกาสนี้ต้องขอต้อนรับท่านหยางเสี่ยวหลงนะครับท่านที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยครับ
尊敬的阿塔宫部长、塔佩尼局长、各位嘉宾、媒体朋友们，大家下午好。金秋送爽，双节同辉。我们刚刚迎来中华人民共和国75周年华诞，又将共赏象征团圆与丰收的中秋明月。在此，我谨代表中国驻泰国使馆，向在座各位，并通过大家向更多的中泰两国朋友致以最诚挚的节日问候。此情此景，我们尤为感动，收到了泰国瓦吉拉隆功国王陛下热情洋溢的贺信。国王陛下在贺信中指出，泰中两国自古以来友谊深厚，源远流长，植根于相互信任、彼此体谅与共同愿景，并在历代传承中不断深化与巩固。中国是泰国的亲密朋友和可信赖伙伴，愿意同中方继续密切合作，推动两国贸易、投资、旅游、科技等各领域合作不断走深走实，为两国人民带来实实在在的好处。
值此中国国庆与中秋佳节交汇的黄金周，我很高兴看到更多的中国游客选择泰国作为度假目的地。这不仅仅是一次假期出行，更是中泰两国之间一次活力的经济互动与温暖的文化交流。海上生明月，天涯共此时。今夜，无论我们身在曼谷、清迈，还是北京、上海，仰望的都是同一轮明月。这轮明月见证着中泰2000年来的友好交往，也照亮着我们一家亲的深情厚谊。我相信，在两国领导人的战略引领下，在如潮水般民众的参与下，中泰全面战略合作伙伴关系必将如这中秋的明月一般，光明圆满，前程万里。最后，祝此次活动圆满成功，祝愿所有在泰中国游客月圆人圆，旅途愉快。祝愿中泰友谊如皓月永恒，万古长青。谢谢大家。
ปรบมือต้อนรับท่านครับ
欢迎我们泰国旅游与体育部部长上台为我们致辞。
มิสเตอร์หยางเสี่ยวหลงนะครับ ท่านที่ปรึกษาทางด้านวัฒนธรรมของสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ท่านณัฐริยาทวีวงศ์ตลอดจนท่านผู้ว่าไม่ใช่ผู้ว่าราชการนะครับ ผู้ว่าการท่องเที่ยวไทยนะครับ ท่านถาปณีเกียรติไพบูลย์ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจีน แล้วก็พี่น้องชาวไทยด้วยความเคารพครับ ผมก็ต้องบอกว่า สวัสดีครับ ต้าเจียห่าวไม่เคยพูดมาก่อนครับ เพิ่งพูดครั้งแรกนะครับ ก็ในนามของรัฐบาลไทย ผมแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ขอต้อนรับพี่น้องชาวจีนทุกๆท่าน ด้วยหัวใจแห่งมิตรภาพอันอบอุ่น เข้าสู่งานไหว้พระจันทร์สานสัมพันธ์วัฒนธรรมการท่องเที่ยวไทยจีนปี 2568 หรือว่า Amazing Thailand Mid Autumn Night 2025 ซึ่งถือว่าเป็นค่ำคืนแห่งการส่งต่อเรื่องราวของมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างจีนและไทยนะครับ ผ่านเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่สะท้อนความกลมเกลียว ความรักในครอบครัว แล้วก็การกลับมาพบกันอีกครั้งที่นี่ครับ ประเทศไทยแห่งนี้กรุงเทพมหานคร ปีนี้ถือว่าเป็นวาระอันสำคัญอย่างยิ่งของจีนและไทย เพราะปีนี้เป็นปีที่ทั้งสองประเทศก้าวสู่ความสัมพันธ์ ครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต ซึ่งผมเข้าใจดีครับ ผมอยู่ภาคการเกษตรมาก่อน ดังนั้นเองทราบดีว่าคนจีนและคนไทยให้ความสำคัญกับ ความรู้สึกทางด้านการทูต 50 ปีมาโดยตลอดนะครับ เมื่อกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย ผมเชื่อว่าคงจะไม่มีคำไหนอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศของเราทั้งสองประเทศ ที่คงจะนิยามคำว่าครอบครัวเดียวกัน หรือคำว่าจงไท่อี้เจียชิน ความสัมพันธ์ฉันครอบครัวเช่นนี้ได้รับการสานต่อมาอย่างยาวนานนะครับ และการท่องเที่ยวก็เป็นหนึ่งในสะพานที่จะ เชื่อมมิตรภาพระหว่างประเทศจีนและประเทศไทย ที่สำคัญครับ การช่วยเหลือเชื่อมโยงผู้คนทั้งสองประเทศเข้าด้วยกัน ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความจริงใจ และความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ ประเทศไทยพร้อมแล้วครับ พร้อมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ผ่านพลังความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนที่เราจะร่วมกันครับ มุ่งสร้างความเชื่อมั่นในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ ด้านของความปลอดภัย มาตรฐานในการให้บริการ แล้วก็คุณภาพของประสบการณ์ที่ทุกท่านจะได้รับ จากการเดินทาง ภายใต้แนวคิดที่ว่าการท่องเที่ยวปลอดภัยและยั่งยืน
ครับ
แล้วก็
อ่า
ทุกคนบางทีเราก็ ห่างหายไปนานบ้างหรือว่าบางทีเว้นระยะโควิดบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ทุกครั้งที่ไปก็ไม่เคยลืมเลยก็รู้สึกแบบ
ครับ
ค่ะ
แอบซึ้งอยู่เหมือนกันซาบซึ้งมากๆ
ดีใจใช่ไหมคะ
อ่า
ครับผม
啊，他说他十分感动的，因为有的时候他没有作品，但是粉丝们都想念他。疫情过后也来见他们的啊，粉丝们在这里แฟนคลับอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย
แฟนคลับเยอะมากนะฮะคุณป้อม
ยืมบิวกินก่อนบิวกิน <laughs>
เอาบิวกิ้น
อ๋อ <laughs> อย่าเพิ่งบอกเขาครับเรายังไม่มีใครรู้
ยืมก่อน อ๋อ
รอก่อนค่ะ
โอ้โห
เซอร์ไพรส์นะฮะ
ป้ายขึ้นหลาแล้ว
เฉลยไปขึ้นหลานแล้วเฉลยเซอร์ไพรส์ซะแล้ว
ครับผม ครับ
ไปทำกิจกรรมเยอะมากเลยมีอะไรที่แบบประทับใจมากๆแล้วอยากบอกให้เราฟังในวันนี้ไหมครับคุณป้อม
ค่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับคือไปทุกครั้งเขาก็แบบเหมือนแบบตื่นเต้นดีใจทุกครั้งที่เจอกันนะฮะแล้วก็อย่างเมืองจีนเนี่ยเวลาไปเนี่ยสนุกเสมอ
ค่ะ
ก็มีคำพูดของคนจีนที่ว่า
ค่ะ
เมืองจีนเนี่ยทั้งชีวิตก็เที่ยวไม่หมด
อ้าวเรื่องจริงนะคะ
เออจริง
ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานเนี่ยก็ถือได้ไปเยอะแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่พอว่างก็ยังจะไปจีนอยู่
อ่าแบบนี้ถือว่าดีนะคะ
ก็ไป รู้สึกมันเป็นบ้านหลังที่สองของเราเช่นเดียวกับทุกท่านว่าไทยจีนก็
อืม
ที่ท่านรัฐมนตรีบอกคือ
ครับ
พี่น้องกันครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ他说除了十分荣幸、十分激动，他也说他也很感动的，大家还记得他。他说他有一句话说，
อืม
在中国旅游一辈子都玩不了的，因为中国太大了，所以呢，他常常喜欢去中国旅游。
อ่า
สุดท้ายนะฮะโอ้โห
ค่ะ
แล้ว
ความประทับใจแบบนี้ไปเที่ยวกี่ครั้งก็อบอุ่นทุกครั้งเลย
ค่ะ
ครับ
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆและนักท่องเที่ยวชาวจีนทุกคนบ้างครับพี่ป้องครับ
ครับก็มาเมืองไทยกันเยอะๆนะครับเรามีแบบว่าเรามีนี่กิจกรรมให้ทำมากมายเลยมี
อ่า
ครับ
5C ที่ต้องมาทำใช่ไหมฮะ
เออ
must see must try must eat อะไรก็แล้วแต่
Five must ทั้งหลายของเรา
นะฮะ แล้วเราพร้อมมากมาเที่ยวอย่างปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
Trust Thailand ได้เลยก็欢迎你们
เออ到泰国
来泰国แล้วก็มาโกก็ได้ทุกที่เลย
ครับ
นะฮะมากันเยอะนะครับปลอดภัยแน่นอน
ได้เลยเดี๋ยวจะมีความหมายดีๆมาอวยพรให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่วันนี้มาร่วมงานกับเราด้วย
ครับ ไม่ใช่แค่อร่อยนะฮะไม่ใช่แค่อร่อย
ค่ะ
โอเค
มาเลยค่ะโอ้โหทุกท่าน skill แบบ真是高手哎，真是高手，大家都会做เปลี่ยนว่าตอนนี้คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคุณบิลกินนะคะ ดูทรงแล้วผู้บริหารของเราปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ท่านถาปณีช่วยดูแลคุณบิลกินสักเล็กน้อยค่ะ
ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วยากไหมครับผมเมื่อกี้นี้
ใช่แล้ว
เคยปั้นมาก่อนไหมครับผม ครั้งแรกนะฮะ
อ๋อ
โอ้โห
他也是第一次来做一下我们的月饼，中秋月饼的啊。
สุดยอดมาก อันนี้ออกสีเขียวเข้มใช่ไหมฮะ รสชาติอะไรนะครับ
ค่ะ
สีเขียวเข้ม
ธัญพืชค่ะ
โอเค
ได้เลยค่ะ黑胡椒和乌粽子มาค่ะ
อ่ะหนุ่มหล่อของเราเป็นไงบ้างครับตอนนี้
คุณบิวกินครบหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวขอกล้องซูมแบบเป็นพิเศษสักหน่อย
เดี๋ยวต่อไปให้เชฟพลอยนะคะ step ต่อไปค่ะ下一步要做什么
ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเอาด้านที่เขามีด้านเรียบที่สุดไว้ด้านบนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
เรียบที่สุดไว้ได้
ว่าปั้น
บีบเป็นแบนๆไปเลยใช่ไหมครับ
ใหญ่ๆ แบนๆใหญ่ ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะต้องห่อไส้อันนี้ให้ได้นะคะ
ลองเอานิ้วบีบบีบเป็นแบนๆกว้างๆนะครับ เหมือนย้อนไปในวัยเด็กเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นยังไม่ใช่ไส้นะฮะ อันนี้เป็นด้านนอกของขนมไส้จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมที่วางอยู่นะฮะ
นี่เลยค่ะโอ้ทุกท่านดูมืออาชีพมากเลยนะคะตอนนี้好专业是不是好专业อ๋อ
ฝั่งนี้ professional มาก ดูของคุณบิวกินโชว์กล้องหน่อยนะฮะ
ไหนแบนพอไหมคะ
นี่
หนักแน่นหนักแน่นหนักแน่น
โอ้โห ฝึกมาจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย
กดแบนๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไส้ของเราลูกค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
เมื่อคืนซ้อม
โอเค
นะคะ
เพราะฉะนั้น
พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไส้ของเรานะคะ ไว้วางไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็เอาแป้งที่เหลือนะคะแรปขึ้นมาข้างบนให้หมดเลย
โอเค อุ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นใกล้ๆ อันนี้แผ่นใหญ่พอไหมครับเชฟ
แผ่นใหญ่พอค่ะ
โอเค ใหญ่พอแล้วนะฮะ
จริงๆลองถามไหมคะว่าแผ่นใหญ่พอไหมนะคะ ค่ะ ได้เลยค่ะแต่ว่าพยายามที่จะให้เขาแบบว่าติดไส้ให้หมดเลยค่ะ
อ๋อเราเห็นบนจออยู่เนาะ
ติดหมดนะคะ
เป็น
ก็เราค่อยๆแบบว่าทำแป้งให้เขาบางลงค่ะ
บีบขอบให้แป้งบางลงนะครับโอเค
ใช่
เอาละค่ะเรา
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยนะครับบิวกิน
<laughs> 月饼皮要薄薄一下，要薄薄的啊，
No one saw that, right? Nobody saw that.
没 有人看到，看เห็นอะไรนะคะ
โอเค ไม่มีใครเห็นเลย หลุดขาดเลยฮะฝั่งนี้
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เจียวฉีหลายได้นะคะ
ใช่ ทุกอย่างมันเป็นศิลปะครับ
ถูก ต้อง
It's the art.
他说做饭或者做月饼也是一同的一个艺术吧，艺术
ผมชอบมากเลยเชฟต้องสวมถุงมือด้วยแล้วตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลงมือช่วยกันสักเล็กน้อยอ่ะตอนนี้ท่านทูตเริ่มปั้นกลมๆแล้วนะคะ他就弄圆圆的对吗？啊，他说中秋之月圆满幸福，是不是啊？
<laughs> หลังจากที่เราทำเป็นแบนๆ
ให้มีความสุขนะคะ
วางไส้ลงไปปุ๊บ
ค่ะ ถูกต้องปั้นเลยค่ะ
แป้ง ต้องแรปด้วย ต้องแรปได้แล้วปั้นกลมใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง 好，来ค่ะ接下来我们先拍多几张，因为很荣幸欢迎各位贵宾一起庆祝我们晨起泰国的中泰友好月一系列的活动。เป็นการเฉลิมฉลองนะคะค่ำคืนแห่งการไหว้พระจันทร์ร่วมกันค่ะ และในลำดับนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมถ่ายภาพกับเรานะคะ เรียนเชิญคุณณวัฒน์กุลรัตนรักษ์ค่ะ ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพกับเราบนเวทีเรียนเชิญค่ะ下面有请我们คุณอัครรุตสนธยานนท์รองปลัดกระทรวงการคลังค่ะ 我们也有短视频，所以大家也可以看中间的摄影老师，他会 cue 你们的。เรามีภาพถ่ายวิดีโอสั้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และคุณโจ้ค่ะเพื่อเป็นการร่วมบันทึกช่วงเวลาสำคัญนี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีร่วมบันทึกภาพนะคะ กับเหล่า KOL ของเรารวมไปถึงแฟนๆที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานเรียนเชิญ